เหมือนแม่ข้าวต้มร้อยไหม ร้อยไหม
ร้อย
ข้าวต้มอ่ะร้อยไหมข้าวต้มมัน
ร้อยร้อยร้อย
อ่าเห็นไหม ยายร้อยไหมมดถ้วยเห็นไหม
ร้อยมาตัว
อ่าเอาเลยได้
เออก็โชคดีนะไปไหนให้กลงไปไหนอันยังแต่ได้ยังแต่ได้
มีลาบไปชิมลาบไป ซาถูซาถู เรามีลาบอยู่อ่ะ
ไม่ไม่เอาเลย
ถ้าสมมติเหนื่อยเตียงมากินข้าวลาบได้นะทีนี้ข้าวก็ยัง
นี่เดินว่าเจ้านี่บอกกันบอกวันขึ้นแล้วก็ไม่กายเดิน
อืมอืม
มันมันเป็นรูปนี้มันไม่มีแรงมันเดินเรือไม่เตยลอย
โรคอะไรโรคอะไร อ๋อไทรอยด์ไม่ต้องกลัวโรคมีอาหารเสริมช่วยได้เจ็ดร้อยแปดสิบสามสิบแม่นะกินไปตาไม่ต้องไปเอาเบียร์เซอร์อย่างอื่นให้แน่นอนเพราะว่าหนุ่ยเองอะเป็นหมอรองกระดูกหมอสร้างผ่าตัดสามปีสามรอบหนุ่ยยังให้เลยเพราะว่าหนุ่ยไม่ผ่าตัดหนุ่ยกินอาหารเสริมสนิทเดียวให้แม่กินไปซ่องแมทอมไปตายลิ้นแล้ว
อืม
พอจำเป็นหรือไม่ แม่นั้น แกกินยามาความดันตื่นเช้ามาก็กินยาความดันแล้วแต่ดีนะที่แกออกกำลังกายเพราะว่าอะไร
อันนี้ก็ความนั้นเคยมันยังเป็น
แกกินไอ้นี่แกเป็นความดันหรือแกเป็นไอ้นี่กัน แกออกกำลังกายแกเก้าสิบแล้วแกยังยกขึ้นออกกำลังกายบางคนขี้คลานตาย
อืมทำไม
ในนี่หนาวเย็นเย็นยกขึ้นมาออกกำลังกายยันว่าหนุ่ยลาว
แกยันเรายังแกยัน
เนี่ยแหละอีกคนหนึ่งลาวนี่นี่ก็น้องของแม่นี่น่ะอ๋องอันนี้ยายเฉยอะไรแล้วนะ
พิน
ยายพินเพื่อนบ้านอยู่แค่นี้เลยเนาะ
โยมแต่เด็กมาอยู่เปอร์นี่เนี่ยโยมมาไม่ไกลร้อย
หนุ่ยจำได้มาทุกวันทุกเช้า หนุ่ยจำได้เพื่อนยายมาแล่ยายมาห้ายาย
มันเนี่ยแต่เด็กมา
อ่ะเดิน มักแหละแหละ
มา
แม่ใช่แมทกันมั่งนะ อักมากกันเพราะว่ามันไอมันมีอยู่นี่มันมีหมักโควิดอะพวกไอไออะพอไปตรวจเป็นโควิดเลยหนุ่ยเนี่ยตอนแรกหนุ่ยไอหนุ่ยเน่าในไม่รู้ว่าเป็นโควิดใช่ไหมพอไปตรวจพบเลยว่าเป็นโควิดมันเป็นไงเดี๋ยวนี้แต่มันให้ไงกัน ร้อยไหมน้อง ไม่ร้อย ขนาดนั้นแหละ
มีคนไม่เฉียวข้าวต้ม
เออคนไม่ชอบแล้วบอกว่าอีกินว่ะแต่ว่าให้กินลาบทุกคนหลอบลาบเออ น้องอยากกินแกงกุ้งไม่ใช่เออก็กินข้าวกับแกงกุ้งแหละกุ้งงั้น
นี่ว่ากินอะไรก่อนดิ
อ๋อชิมชิม
มากินได้นะแต่ว่า
คนมันไม่ชอบนั้น เขาเลยลองชิม
ต้มไม่ต้มไม่แน่นแต่นี่ละนิดนะกินกับแกงต้มไม่เจ๊ะ
คือข้าวอันนี้หนุ่ยตอมกับข้าวเหนียวมันจะเหนียวแบบเนี้ยแหละไม่ได้ใส่ข้าวซวยไปไงเพราะว่าอยากให้ข้าวเหนียวที่เหลืออยู่ไม่ต้องทุ่ม แบบว่าเขาหนึ่งนึ่งข้าวเหนียวกินกะลาบไงเดี๋ยวพอข้าวเหนียวเอามาตอมข้าวตอมเขาบอกว่าเวลาตอมข้าวตอมมาให้ใส่ข้าวเหนียวมันจะลอยไม่ใช่ตอมใส่ข้าวตอมอย่างมันจะค่อนแบบเนี้ย
ซึ่งเอาต้ม
มันจะเหนียวจอน
แห้งนั่น
มันเหมือนแบบทำโจกันยาย
กินเดี๋ยว กินในมดแต่อีกตรงนี้
เหมือนทำโจกันยายพินว่าไหมเหมือนทำโจกันเลย แม่ร้อยอยู่นู้น ร้อยกะหรี่ปี
อีกตรงนี้ออกหมอมัน
ยิบปีน้ำตาแลดอยู่นู้น <laughs>